เราเพื่อนเข้าสู่ช่องตามปู่ไปเที่ยวนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนมาวัดเนินสุทธาวาสที่ชลบุรี มากราบหลวงปู่เกลี้ยงนะครับ ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากครับ ตามดูเลยครับ วัดเนินสุทธาวาสอยู่ตำบลบางปลาสร้อยอำเภอเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี วัดเนินสุทธาวาสเป็นวัดเก่าแก่คู่เมืองชลบุรีมาช้านานตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ตั้งอยู่บนเนินสูงจึงเป็นเหตุให้เดิมเรียกว่าวัดเนิน ตั้งแต่นั้นมาจากคำบอกกล่าวเล่าขานของผู้เฒ่าผู้แก่ระบุว่า คราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่สอง ประมาณพ.ศ. สองพันสามร้อยสิบ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชได้ทรงรวบรวมไพร่พลฝ่าวงล้อมของข้าศึกไปตั้งถิ่นฐานที่เมืองจันทบุรี ระหว่างทางทรงแวะประทับแรมที่วัดอินทารามจังหวัดชลบุรี ซึ่งต่อมาเรียกว่าวัดใหญ่อินทาราม ทรงนิมนต์หลวงพ่อทองเจ้าอาวาสวัดเนินสุทธาวาส ตอนนั้นชื่อว่าวัดเนิน โดยหลวงพ่อทองนั้นเรื่องลือเรื่องวิชาอาคมแก่กล้า เป็นที่เคารพนับถือของประชาชนในภาคตะวันออก เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสามสิบหก พระอธิการโตเจ้าอาวาสวัดเนินในขณะนั้น ได้ก่อสร้างอุโบสถหลังใหม่ ส่วนอุโบสถหลังเก่าได้รับการบูรณะโดยเปลี่ยนจากผนังไม้เป็นผนังก่ออิฐถือปูน ต่อมาในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ได้รับการบูรณะอีกครั้งหนึ่งโดยพระครูพิสิทธิ์ชโลปการหรือหลวงปู่เกลี้ยง เจ้าอาวาสวัดเนินสุทธาวาส และในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อย ทางการเพิ่มคำว่าสุทธาวาสต่อท้ายชื่อเดิม จนกลายเป็นชื่อวัดเนินสุทธาวาสในปัจจุบัน เดี๋ยววันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาร่วมปิดทองนะครับ ลูกนิมิตนะครับ ที่วัดเนินสุทธาวาสนะครับ วันนี้ถือว่าผมโชคดีมากครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับเพื่อนๆ สาธุครับ ส่วนพระเครื่องหลวงพ่อโตวัดเนินนะครับ เป็นรูปพระปิดตานะครับ ศิลปะท้องถิ่นมีทั้งแบบสร้างด้วยเนื้อผงผสมว่านคุกรักหรือเนื้อตะกั่วนะครับ ด้านหลังเนื้อผงคุกรักจะเป็นหลัง เป็นแบบหลังเบี้ยหรือหลังนูน เนื้อตะกั่วหลังเรียบนะครับ ภาพจิตรกรรมฝาผนังตรงนี้นะครับ สวยงดงามตระการตามากครับ สื่อถึง หลักธรรมนะครับ พอเข้ามาถึงไม่ต้องอธิบายอะไรมากมายเลยครับเห็นภาพก็รู้เลยครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปปิดทองลูกนิมิตนะครับให้รอบพระอุโบสถนะครับ วัดเนินสุทธาวาสนี่นะครับนับได้ว่าเป็นศูนย์รวมจิตใจพุทธศาสนิกชนมาช้านาน ด้วยความเคร่งขลังแห่งสรรพวิชาอาคมตั้งแต่อดีตกาล อันเป็นตำนานเล่าขานถึงอดีต เกจิอาจารย์หลายรุ่นตั้งแต่หลวงพ่อทองหลวงพ่อโต หรือพระอธิการโต ซึ่งวัตถุมงคลของท่านได้รับความนิยมจากแวดวงนักนิยมพระไม่เป็นรองสำนักไหนในชลบุรี และมีเกจิอาจารย์อีกรูปหนึ่งคือหลวงพ่อเกลี้ยงท่านเป็นพระที่สามารถสร้างหนุมานได้เข้มขลังทีเดียวดังที่มีคำกล่าวว่ามาวัดเนินสุทธาวาส ไม่ได้หนุมานไปบูชานั้นถือว่ามาไม่ถึง ด้วยประสบการณ์มากมายทั้งเด็กวัยรุ่นในตัวเมืองชล นักเลงหัวไม้ที่พื้นที่ใกล้เคียงรวมทั้งพ่อค้าแม่ค้าบูชาหนุมานก็สามารถช่วยขายของได้พกติดต่อการค้ามีเมตตามหานิยมใครเห็นนิยมชมชอบ หลวงพ่อเกลี้ยงท่านมรณภาพเมื่อวันที่สองกรกฎาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบ ปัจจุบันพระครูสิริขันติวราภรณ์ เป็นเจ้าอาวาสองค์ปัจจุบัน เดี๋ยวเรามากราบขอพรพระก่อนนะครับสาธุสาธุสาธุ สรีระสังขารของหลวงพ่อเกลี้ยงก็ยังอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆสาธุสาธุสาธุ ขนลุกเลยครับเพื่อนๆ ตรงนี้จะเป็นวิหารพระพุทธไสยาสน์นะครับ สาธุสาธุสาธุ เข้ามาขนลุกเลยครับเพื่อนๆเก่าแก่มากเลยครับ โอ้โห สุดยอดเลยครับเพื่อนๆ สวยงดงามตระการตามากครับ สร้างได้วิจิตรมากเลยครับเพื่อนๆ วิหาร ตรงนี้นะครับคนที่มีของไม่ดีเข้ามานี่หลุดหลุดเลยนะครับเพื่อนๆ ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์จริงๆครับ สาธุสาธุสาธุ ตรงนี้คือพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะครับสาธุสาธุสาธุ บนวิหารแปะด้วยกระเบื้องเก่าแก่มากเลยครับ โอ้โห พอเดินเข้ามาในวิหาร โอ้โห สุดยอดเลยครับ ขนลุกเลยครับเพื่อนๆ สาธุ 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 ศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับ โอ้โห นี่ถ้าปลุกเสกของนะที่นี่นะครับ ศักดิ์สิทธิ์มากเลยครับ น้ำมนต์ที่นี่ศักดิ์สิทธิ์มากครับ ตรงนี้จะเป็นประวัติวัดเนินสุทธาวาสนะครับ ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆต่อไปนะครับ ขอบคุณมากครับ ตรงนี้จะเป็นวิหารหลวงพ่อโตนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ